ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไปจะได้รู้ว่าผลสุดท้ายฉันตาย
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาสปอยซีรีส์เรื่องสาวออฟฟิศ สองพัน ปี อี พี ที่ เก้า และ สิบ ในตอนอวสานเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าใครไม่ชอบคลิปสปอยสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้ หรือใครอยากรับชมย้อนหลัง สามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ที วี เรื่องราวย้อนกลับไปในตอนที่หมูทอดเป็นเด็ก เขามานั่งคุยกับพี่ตำรวจแม็กในวัยเด็กเช่นกัน และเล่าถึงเหตุการณ์ที่หมูทอดเพิ่งไปเห็นผู้หญิงที่ถูกรถไฟชนแต่ไม่เป็นอะไร ซึ่งแม็กเองก็เชื่อในสิ่งที่หมูทอดพูด เพราะหมูทอดนั้นไม่เคยโกหก จนวันนี้เขาได้มาเห็นกับตาตัวเอง หลังจากที่โมเมถูกรถเมชน แต่เธอก็ลุกขึ้นมาเหมือนไม่เป็นอะไรเลย จนทำให้เขารู้ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหมูทอดนั้นไม่เคยโกหกแต่อย่างใด กระทิงจึงสงสัยว่าที่โมเมกลับมาเป็นอมตะอีกครั้งหนึ่ง เป็นเพราะว่ารักแท้ของเธอไม่อยู่แล้ว เช้าของวันนี้ในเว็บข่าวของ The Year มีการโพสต์กระทู้ข่าวใหม่ ซึ่งก็แจ้งเตือนไปในมือถือของทุกคน เป็นข่าวของเผ่าพระอาทิตย์ เผ่าพระจันทร์ และคดีฆาตกรรมสาวร่างเหี่ยว ซึ่งคนที่โพสต์นั้นก็คือหมูทอดนั่นเอง เขาได้ตั้งเวลาโพสต์ล่วงหน้าเอาไว้ เมื่อคนในโซเชียลได้เห็นข่าวนี้ The Year ก็ถูกต่อว่าว่าเป็นเรื่องลวงโลก เป็นสำนักข่าวที่หยิบข่าวมั่วซั่วมาเผยแพร่โมเมจึงยอมรับผิดแทนหมูทอด และบอกว่าข่าวนี้เป็นหัวข้อข่าวของเธอเอง ซึ่งหมูทอดน่าจะสับสนเลยหยิบไปลงเว็บ ทาวินจึงเรียกโมเมมาคุยด้วย ซึ่งในวันนี้จะมีการถ่ายชุดแต่งงานของจูนจูนกับบอสทาวิน ทาวินจึงยังไม่เอาผิดกับโมเมตามคำขอของเยลลี่ ทาวินบอกกับโมเมไปว่าเขาได้เผยความรู้สึกของตัวเอง หลังจากที่จูบโมเมในวันนั้น แล้วโมเมล่ะ รู้สึกอย่างไรกับเขา โมเมได้แต่เงียบและไม่พูดอะไร ทาวินจึงบอกว่าเขาไม่เร่งเอาคำตอบหรอก เขารอได้ ส่วนพี่โอก็นำหนวดมาติดเหมือนยอดนักสืบโมริโคโกโร่ และมายืนดูบอร์ดที่หมูทอดได้ตามสืบเรื่องของสาวร่างเหี่ยว จนโอบได้เห็นว่าผู้ร้ายที่หมูทอดได้พุ่งเป้าไปนั้นคือคุณทาวิน วันนี้พี่ตำรวจแม็กมาขอทบทวนเหตุการณ์ที่หมูทอดได้หายตัวไป แต่ก็ยังคงได้คำตอบเดิม เพราะไม่มีใครรู้ว่าหมูทอดอยู่ที่ไหน และเมื่อถึงเวลาที่ต้องถ่ายแบบ แต่จูนจูนกลับมาไม่ได้ จึงทำให้เยลลี่ต้องหานางแบบใหม่ ทาวินเลยบอกว่าโมเมยังติดการลงโทษของเขาอยู่ งั้นผมขอลงโทษคุณโดยการให้คุณมาเป็นนางแบบใส่ชุดแต่งงานถ่ายคู่กับผม ขณะที่โอบยังคงดูบอร์ดของหมูทอดอยู่นั้น กำปั้นเข้ามาบอกกับโอบว่าผมคิดว่าพี่หมูทอดคงไม่ใช่คนร้าย เพราะวันนั้นในห้องน้ำผมเห็นว่ามีอีกคนหนึ่งที่อยู่ในห้องน้ำนอกจากพี่หมูทอดด้วย เรื่องราวตัดกลับมาในสตูดิโอ โมเมในชุดเจ้าสาวที่มาถ่ายคู่กับเจ้าบ่าวอย่างทาวิน และเรื่องราวก็เผยให้เราได้เห็นว่าที่จริงแล้วหมูทอดไม่ได้หายตัวไปไหน แต่เขาติดอยู่ในลิฟต์ของออฟฟิศนั่นเอง แต่ก็ไม่สามารถเปิดออกไปได้ เพราะด้านนอกถูกติดไว้ว่าลิฟต์เสีย จนไม่มีใครสงสัย จนพี่ตำรวจแม็กบอกว่าเขาตามสืบจาก tracking ของหมูทอดที่ลงข่าวในเว็บ จนรู้ว่าหมูทอดยังคงอยู่ในตึกนี้ และไม่ได้หนีออกไปไหน แต่เขายังหาไม่เจอ โมเมกลับมาถ่ายแบบด้วยหน้าตาที่กังวล เพราะเป็นห่วงหมูทอด ทาวินจึงถามไปว่าเป็นห่วงหมูทอดหรอครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอก หมูทอดเก่งจะตาย โอบและกำปั้นคุยกันถึงเรื่องที่หมูทอดซ่อนตัวอยู่ที่นี่ โอบจึงบอกว่าหมูทอดมันต้องอยู่บนเพดานแน่เลย แต่กำปั้นคิดว่าหมูทอดไม่น่าจะขึ้นไปบนเพดานได้ กำปั้นคิดว่าหมูทอดน่าจะโดนขังมากกว่าซ่อนตัว โอบจึงถามว่ามันจะถูกขังได้ที่ไหน ออฟฟิศก็มีอยู่เท่านี้ และทั้งสองคนก็มองไปที่ลิฟต์ที่ถูกปิดไว้ จนคิดว่าหมูทอดคงต้องอยู่ที่นี่อย่างแน่นอน ทาวินและโมเมยังคงถ่ายแบบกันต่อไป ในท่าที่เจ้าบ่าวต้องโอบไหล่เจ้าสาว เมื่อทาวินสัมผัสไปที่ตัวของโมเม เขาจึงถามโมเมไปว่าเขินหรอครับ หัวใจเต้นรัวเชียว เหมือนกับวันนั้นที่ผมจูบคุณ โมเมจึงบอกกับทาวินไปว่า ที่ฉันหัวใจเต้นไม่ใช่เพราะฉันรู้สึกอะไรกับคุณ แต่ฉันรู้สึกกลัว วันนั้นฉันกลัวว่าหมูทอดจะมาเห็นที่คุณจูบฉัน และกลัวว่าหมูทอดเขาจะเข้าใจผิด คำพูดของโมเมทำให้ทาวินสีหน้าเปลี่ยนไปในทันที เยลลี่จึงบอกให้ทั้งคู่ไปพักกันก่อน โอบและกำปั้นช่วยกันง้างประตูลิฟต์เพื่อช่วยหมูทอดออกมา แต่แล้วหมูทอดก็คิดว่าเขาคงไม่รอด เขาจึงปล่อยคลิปวิดีโอลงเว็บ The Year พูดถึงคดีการตายของสาวร่างเหี่ยว และบอกว่าเขารู้ตัวคนร้ายแล้ว นั่นก็คือทาวินนั่นเอง เมื่อทาวินได้ยินเสียงคลิปวิดีโอที่คนอื่นเปิดอยู่นั้น เขาจึงเรียกทุกคนเข้ามาต่อว่า ว่าปล่อยให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ผมคงใจดีกับพวกคุณมากเกินไปใช่ไหม พวกคุณถึงไม่ดูแลเอาใจใส่งาน และเขาก็บอกให้คนอื่นออกไปยกเว้นโมเม โมเมจึงบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เหมือนมันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว ทั้งเรื่องราวของเผ่าพระอาทิตย์และเผ่าพระจันทร์ ทาวินจึงบอกว่านี่คุณเชื่อเรื่องแบบนี้ด้วยหรอ มันเป็นเรื่องที่หมูทอดแต่งขึ้นมาเท่านั้น ซึ่งตอนนี้โมเมมั่นใจแล้วว่าทาวินคือคนจากเผ่าพระอาทิตย์นั่นเอง โมเมพยายามปฏิเสธทาวิน บอกว่าเธอไม่ได้คิดอะไรกับทาวิน เรื่องหัวใจมันบังคับกันไม่ได้ ทาวินจึงตะคอกใส่โมเม บอกว่าคุณต้องทำตามที่ผมสั่ง ผมเป็นบอสคุณ คุณไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธผม และเรื่องราวก็ย้อนกลับไปเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว ซึ่งปรากฏของใบหน้าคนจากเผ่าพระอาทิตย์ที่นำมงกุฎมาให้กับโมเมนั่นเอง เขาคนนั้นก็คือบอสทาวิน แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยไหม้ ด้วยพลังความร้อนจากตัวของเขาเอง ทาวินบอกกับโมเมว่าเขารอโมเมมาตลอด สองพัน ปี และเฝ้าดูโมเมมาตลอด โมเมจึงหันไปดูไหล่ของตัวเองที่ถูกทาวินโอบ และปรากฏรอยแดงเป็นรอยมือของทาวินจากพลังความร้อนของเขานั่นเอง และเรื่องราวก็ย้อนให้เราได้เห็นว่าหมูทอดรู้ว่าทาวินเป็นคนร้ายตั้งแต่ในวันที่ไปเอาท์ติ้งที่สวนสนุก พอมีเส้นผมสีม่วงของน้องมันม่วงอยู่บนคอเสื้อของทาวิน และทาวินก็คือคนที่อยู่ในห้องน้ำกับหมูทอดนั่นเอง วันที่หมูทอดเข้ามาตั้งเวลาโพสต์ข่าวในออฟฟิศ ในขณะที่เขากำลังจะกลับ และกำลังกดลิฟต์เพื่อจะลงไป แต่ก็เจอทาวินมายืนเพื่อจะรอลงลิฟต์เช่นเดียวกัน ทาวินผายมือให้หมูทอดลงไปก่อน และเขาก็ใช้พลังความร้อนเพื่อปิดประตูลิฟต์ขังหมูทอดไว้ตั้งแต่ในคืนนั้นนั่นเอง หลังจากที่ทาวินกับโมเมอยู่ในห้องกันเป็นเวลานาน ทำให้ทุกคนคิดว่ามันไม่ชอบมาพากลแล้ว น่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอย่างแน่ พี่ตำรวจแม็กพยายามเปิดประตู แต่ก่อนประตูนั้นก็ร้อนเกินที่จะเปิดเข้าไปได้ ทาวินพาโมเมขึ้นมาบนดาดฟ้า เขาบอกว่าเขารอโมเมมาถึง สองพัน ปีแล้ว และรอเวลาเพื่อให้โมเมมารักเขา แต่คนอื่นก็เข้ามายุ่งวุ่นวายซะก่อน เรื่องราวจึงย้อนกลับไปในวันที่เยลลี่เห็นทาวินจูบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ออฟฟิศ และทาวินนั่นเองคือคนที่ตัดคอเยลลี่โดยใช้มือเปล่า จนคอของเยลลี่ขาดกระเด็น โมเมจึงบอกทาวินไปว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมันไม่ได้เรียกว่าความรัก คุณไม่รู้จักความรักเอาซะเลย โมเมนึกย้อนไปในตอนที่หมูทอดเข้ามาช่วยเธอในทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดอันตราย หมูทอดคอยเป็นห่วงโมเมและคอยดูแลโมเมอยู่ตลอดเวลา ทาวินบอกว่าการตายมันยังไม่ทรมานเท่ากับสิ่งที่ผมจะทำต่อจากนี้ ซึ่งจู่ๆลิฟต์ตัวที่หมูทอดได้ถูกขังอยู่นั้นก็ขยับและเลื่อนขึ้นไปชั้นบนสุด ทาวินใช้พลังของตัวเองทำให้ลิฟต์ล่วงลงจากชั้นเจ็ดสิบลงมาชั้นล่าง และก็มีเสียงลิฟต์ตกดังสนั่นขึ้น เรื่องราวย้อนกลับไปเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว ในคืนที่ทาวินนำมงกุฎมามอบให้กับโมเม แต่ถูกโมเมปฏิเสธ เพราะเธอบอกว่าเธอไม่ได้รัก เธอจะไปอยู่กับทาวินได้อย่างไร ทาวินจึงเปิดใบหน้าของตัวเองออกมา และบอกว่าสาเหตุที่เจ้าไม่รักข้า เป็นเพราะว่าข้าหน้าตาอัปลักษณ์ใช่หรือไม่ โมเมจึงบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับใบหน้าของท่าน ความรักมันบังคับกันไม่ได้ หลังจากนั้นทาวินก็ได้ทำการฆ่าพ่อแม่ของโมเม โมเมจึงวิ่งหนีไป แต่ก็ถูกทาวินตามมา และใช้พลังยกตัวของเธอจนลอยขึ้น ทาวินบอกว่าเขาจะทำให้โมเมทรมานยิ่งกว่าการตาย นั่นก็คือให้โมเมได้อยู่เป็นอมตะตลอดไป โดยไร้ซึ่งความรัก หลังจากนั้นเรื่องราวก็เผยให้เราเห็นว่าทาวินตามโมเมไปในทุกๆที่ ทุกๆยุค ซึ่งเขาก็ปรากฏตัวในทุกๆที่ที่โมเมอยู่ ซึ่งขณะนั้นทาวินได้หยิบกระดุมวงล้อ สัญลักษณ์ของเผ่าพระอาทิตย์ขึ้นมา ซึ่งขณะเดียวกัน เยลลี่ที่ยืนแอบดูอยู่ เธอก็มีกระดุมนี้เช่นเดียวกัน พอเธอเก็บได้ในลิฟต์ในวันที่เธอถูกทาวินตัดหัว เรื่องราวตัดมาที่โรงพยาบาล หมูทอดถูกนำส่งโรงพยาบาลด้วยอาการสาหัส โอบจึงพูดปลอบใจทุกคนไปว่า หมูทอดมันลิฟต์ตกมาแค่ไม่กี่ชั้น มันคงไม่เป็นอะไรหรอก เยลลี่วิ่งเข้ามาอย่างหน้าตาตื่น และบอกทุกคนว่ากระดุมวงล้อนี้เป็นของเผ่าพระอาทิตย์ สาเหตุที่เยลลี่ยังคงมีชีวิตอยู่นั้น น่าจะเป็นเพราะว่าเธอพกกระดุมนี้ติดตัวไว้ คุณตำรวจแม็กจึงบอกว่างั้นถ้าเอาไปไว้ที่หมูทอด หมูทอดก็อาจจะฟื้นใช่ไหม ซึ่งเยลลี่ก็ไม่การันตีว่าวิธีนี้มันจะใช้ได้ผล แต่ก็ไม่มีทางเลือก พวกเขาจึงพยายามที่จะบุกเข้าไปในห้องฉุกเฉิน เพื่อนำกระดุมนี้ไปไว้ที่หมูทอด เรื่องราวตัดกลับมาที่พิพิธภัณฑ์ที่เคยเกิดเหตุเพลิงไหม้ในคราวก่อน ทาวินอาศัยอยู่ที่นี่มาตลอดระยะเวลาที่เขาได้รอโมเม เพราะมันเป็นที่ซ่อนตัวในการเก็บข้าวของโบราณ ทาวินบอกกับโมเมว่าเขาเลือกระยะเวลาที่เขาจะปรากฏตัวให้โมเมได้เห็นเพื่อรับรักเขา แต่จู่ๆหมูทอดก็โผล่เข้ามาและมาเป็นมารหัวใจของเขา ถ้าไม่มีหมูทอด โมเมต้องรักเขาอย่างแน่นอน แต่โมเมก็บอกว่าแต่สิ่งที่คุณทำคือการฆ่าคนอื่นและดูดกลืนวิญญาณ เรื่องราวจึงย้อนให้เราเห็นว่าผู้ชายที่อยู่กับปันปันในคืนนั้น นั่นก็คือทาวินนั่นเอง และผู้หญิงที่ไปนอนกับคุณพร้อม ทาวินก็เข้าไปสู่วิญญาณของเธอ รวมถึงน้องมันม่วงที่สวนสนุกด้วย หลังจากที่ทุกคนพยายามบุกเข้าห้องฉุกเฉิน แต่ก็ถูกพยาบาลออกมาต่อว่าว่าจะเข้ามารบกวนการทำงานของหมอ เยลลี่จึงตัดสินใจโยนกระดุมนั่นเข้าไปในกระเป๋าของบุรุษพยาบาล และคิดว่านี่จะทำให้หมูทอดฟื้นกลับคืนมาอีกครั้ง ทาวินพาโมเมมาทานข้าว โมเมก็ไม่ทานอะไรเลย โมเมขอร้องให้ทาวินช่วยให้หมูทอดกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง และเธอจะยอมอยู่เป็นคู่ของทาวินตลอดไป ซึ่งณตอนนี้อาการของหมูทอดเริ่มแย่ลง เพราะหัวใจของเขาหยุดเต้น ซึ่งตลอดเวลาที่หมูทอดอยู่ในโรงพยาบาลนั้น โมเม เธอก็คอยมาเฝ้าหมูทอดตลอดเวลาด้วยเช่นกัน แต่ไม่ได้ให้คนอื่นเห็น และหัวใจของหมูทอดก็กลับมาเต้นอีกครั้งหนึ่ง แต่จู่ๆมันก็หยุดเต้นอีก พยาบาลเข้ามาถามกับทุกคนว่าน้องผู้หญิงอีกคนนึงวันนี้ไม่มาหรอ ทุกคนจึงถามว่าใครหรอ พยาบาลบอกว่าก็น้องผู้หญิงที่มาเฝ้าคนไข้ทุกๆวันไง เธอจะชอบมาเวลาที่ไม่มีใครอยู่ เจ๊ก้านยาวเลยรู้ว่าเป็นโมเม เธอจึงพูดออกไปว่าหมูทอดไม่รู้ว่าจะอยู่อีกนานแค่ไหน อย่างน้อยก็ขอให้มาดูใจกันหน่อยก็ยังดี ซึ่งโมเมที่แอบอยู่ทางด้านหลังนั้น เธอก็ได้ยินในสิ่งที่เจ๊ก้านยาวพูด จนเธอนั้นร้องไห้ออกมา เรื่องราวย้อนกลับมาที่พิพิธภัณฑ์ โมเมบอกให้ทาวินช่วยเหลือหมูทอดให้กลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่งปกติ และเธอจะยอมอยู่เป็นคู่ของทาวิน จะกี่ร้อยปี กี่พันปีก็ได้ ทาวินจึงบอกว่า เขาจะทำให้โมเมกลายเป็นคนในเผ่าพระอาทิตย์ โมเมจึงถามไปว่า และเธอต้องสูบวิญญาณของคนอื่นด้วยหรือเปล่า ทาวินจึงบอกว่าไม่จำเป็น หลังจากนั้นหมูทอดก็ฟื้นขึ้นมา ทุกคนดีใจที่หมูทอดฟื้น แต่เขาไม่เห็นโมเม เขาพยายามมองไปรอบๆห้อง แต่แล้วหมูทอดก็เห็นโมเมที่แอบอยู่ตรงนอกห้อง และแง้มประตูแอบมองหมูทอดอยู่ หมูทอดจึงถอดสายน้ำเกลือ และวิ่งตามโมเมออกมา เขาจับไปที่แขนของโมเม และยื้อให้โมเมอยู่ อย่าหนีเขาไปไหนอีกเลย ทุกคนที่วิ่งตามหมูทอดออกมา ก็พยายามยื้อโมเมด้วยเช่นกัน โมเมจึงบอกกับทุกคนไปว่า เธอเพิ่งรู้ว่าความรักมันทรมานยิ่งกว่าความตายซะอีก โอบจึงบอกให้หมูทอดปล่อยมือโมเมได้แล้ว เพราะพลังความร้อนจากตัวของโมเมทำให้มือของหมูทอดพอง และโมเมก็เลือกที่จะเดินจากทุกคนไป สร้างความเสียใจให้กับหมูทอดเป็นอย่างมาก ต่อมาเยลลี่พบว่ากระดุมที่เธอโยนใส่กระเป๋าของบุรุษพยาบาลร่วงลงจากพื้น เธอจึงรู้ว่าเวทมนต์ของกระดุมนี้มันไม่มีจริง เธอคิดไปเองทั้งนั้น ที่หมูทอดฟื้นขึ้นมาได้ เป็นเพราะว่าหมูทอดเอง เพราะหัวใจของหมูทอดนั้นสู้ แต่หมูทอดก็บอกว่าเขาคงสู้ใครไม่ได้อีกแล้ว เพราะโมเมไม่อยู่แล้ว กระทิงจึงให้หมูทอดจับไพ่ขึ้นมาใบหนึ่ง เพื่อเป็นความหวังครั้งสุดท้าย หมูทอดจับได้ไพ่แห่งความรัก จึงทำให้หมูทอดฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้ง เขาจึงตัดสินใจที่จะตามโมเมไป ในวันนี้ทาวินจะพาโมเมไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่ต่างประเทศ เพราะคิดว่าเขาและโมเมจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ซึ่งขณะเดียวกัน หมูทอดก็ขับรถตามมา เมื่อทาวินรู้ตัวเข้า เขาจึงพยายามเบี่ยงรถไม่ให้หมูทอดแซงได้ แต่หมูทอดมาแซงหน้ารถของทาวินจนได้ ทาวินจึงลงมาจากรถและบอกให้หมูทอดกลับไป เพราะโมเมจะไปกับเขา แต่หมูทอดบอกว่าเขาจะไม่ยอมให้โมเมไปไหนทั้งนั้น ซึ่งขณะเดียวกัน ทุกคนในออฟฟิศก็ตามมาและเข้ามาช่วยพูดกับโมเมว่าอยากให้เธอไปกับทาวิน ทาวินจึงบอกให้ทุกคนอย่ามายุ่ง เยลลี่จึงบอกกับทาวินไปว่าสิ่งที่ทาวินทำอยู่นั้นมันไม่ใช่ความรัก แต่มันคือความเห็นแก่ตัว โมเมไม่อยากให้ทุกคนเดือดร้อน และขอให้ทุกคนกลับไปใช้ชีวิตอย่างปกติ เยลลี่จึงพูดเตือนสติโมเมไปว่า แกแน่ใจแล้วหรอว่าจะไปกับคุณทาวิน การที่อยู่กับคนที่ไม่ได้รัก มันทรมานซะยิ่งกว่าการตายอีกนะ กำปั้นจึงบอกกับทาวินไปว่า หยุดเถอะพี่ทาวิน ต่อให้พี่จะมีเวทมนต์เสกอะไรได้มากมาย แต่ไม่มีคาถาใดหรอกที่จะบันดาลให้ใครมารักพี่ ทาวินจึงหันไปพูดกับหมูทอดว่า แกเป็นรักแท้ของโมเมใช่ไหม งั้นไว้ไปรักกันชาติหน้าละกัน เขากำลังจะใช้พลังของตัวเองเพื่อฆ่าหมูทอด แต่กำปั้นก็เข้ามาขวางเอาไว้ จนโดนพลังของทาวินเข้าไปจังๆ ทำให้กำปั้นหยุดหายใจลงในที่สุด คำพูดของกำปั้นย้อนเข้ามาในหัวของทาวิน ที่เขาบอกว่าต่อให้พี่มีเวทมนต์เสกอะไรได้มากมาย แต่ก็ไม่มีคาถาใดหรอกที่จะบันดาลให้ใครมารักพี่ได้ จนทำให้ทาวินนึกถึงน้องชายของตัวเองเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว ซึ่งน้องชายของเขาก็ได้พูดแบบเดียวกับกำปั้นเช่นเดียวกัน ซึ่งกำปั้นและน้องชายของทาวิน ใบหน้าของเขาเหมือนราวกับเป็นคนคนเดียวกัน เรื่องราวจึงย้อนกลับมาในตอนที่ทาวินกำลังตัดสินใจที่จะไปเลือกคู่จากเผ่าพระจันทร์เพื่อมาสืบทอด เพราะว่าเผ่าพระอาทิตย์เหลือเพียงแค่สองคนเท่านั้น ทาวินจึงบอกกับกำปั้นไปว่าคงเป็นเพราะหน้าตาของข้าที่ทำให้ไม่มีใครอุรักข้าได้เลย กำปั้นจึงถามทาวินว่าและถ้าท่านพี่ไปเลือกสาวจากเผ่าพระจันทร์และไม่มีใครตอบรับ ท่านพี่จะใช้มนต์ต้องห้ามในการเปลี่ยนแปลงใบหน้าใช่หรือไม่ แต่ท่านพี่ก็ต้องแลกมาด้วยการสูบวิญญาณของคนอื่น ข้าไม่อยากให้ท่านพี่ทำแบบนั้นเลย แต่ทาวินก็เลือกแล้วว่าเขาจะใช้วิธีนี้ เรื่องราวตัดไปในตอนที่ทาวินใช้พลังของตัวเองยกร่างของโมเมขึ้น และกำปั้นก็เข้ามาบอกกับทาวินว่าหยุดเถอะท่านพี่ ต่อให้ท่านมีเวทมนต์มากมาย แต่ก็ไม่มีคาถาใดหรอกที่จะบันดาลให้ใครมารักท่านพี่ได้ เขาจึงเข้าจับแขนของทาวินเพื่อยับยั้งทาวิน แต่ทาวินก็ใช้พลังสะบัดร่างของกำปั้นออกไป จนเมื่อทาวินนึกได้ เขาหันไปมองที่ร่างของน้องชาย จนพบว่าร่างของน้องชายสลายไปเพราะถูกไฟเผา เรื่องราวตัดกลับมาที่ปัจจุบัน ทาวินเดินเข้าไปหากำปั้นที่นอนนิ่ง เขาจับมือของกำปั้นเอาไว้ และใช้พลังของตัวเองทำให้กำปั้นฟื้นกลับคืนมา เรื่องราวก็ย้อนกลับไปเมื่อ สองพัน ปีก่อน ตอนที่ทาวินและน้องชายนั่งคุยกัน น้องชายของเขาบอกว่าถ้าท่านพี่ไม่มีความรักก็ไม่เป็นไร เพราะว่าความรักระหว่างพี่น้องของเรา มันจะคงอยู่ไปตลอดกาล หลังจากที่ทาวินใช้พลังเพื่อฟื้นวิญญาณให้กับกำปั้นนั้น ทำให้ร่างของทาวินสลายและหายไป และกำปั้นก็ฟื้นขึ้นมา เมื่อร่างของทาวินหายไป ก็ทิ้งเหลือไว้เพียงแค่สัญลักษณ์ของเผ่าเท่านั้นที่ตกอยู่กับพื้น เมื่อเรื่องราวทุกอย่างจบลง เยลลี่ก็ตอบรับโอบเป็นแฟน ส่วนกระทิงก็ได้มีรายการดูดวงเป็นของตัวเอง ชื่อว่ารายการหมอกระทิงวิ่งชนดวง และเขาก็ได้เจ๊ก้านยาวเป็นแฟนอย่างที่ดวงเคยบอกไว้ ส่วนกำปั้นก็เลือกที่จะเดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปพบกับพี่ชายที่แท้จริง และเรื่องราวก็ผ่านไป ห้าสิบหก ปีต่อมา หมูทอดและโมเมได้แต่งงานกันจนมีลูก เขานึกถึงคำสัญญาที่ให้ไว้กับโมเมว่าจะแก่ตายไปด้วยกัน แต่แล้วโมเมก็มาชิงตายเขาไปซะก่อน หมูทอดจึงบอกว่าคงไม่มีใครที่จะแก่ตายไปด้วยกันได้ ซึ่งขณะนั้นเอง ลูกของหมูทอดก็มาเรียกให้เขาไปทานข้าว และเรื่องราวสาวออฟฟิศ สองพัน ปี ก็จบลง สุดท้ายแล้วต่อให้เราจะสัญญากับใครว่าจะอยู่กับเขาไปตลอด มันคงไม่มีอยู่จริง เพราะอายุขัยของคนเราคงไม่มีใครที่อยู่ไปได้ตลอดกาล แต่มีสิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่ตลอดไป ก็จะหลงเหลือแต่ความรักและความทรงจำที่ดีที่มีต่อกันนั่นเอง เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป ถ้าใครอยากฟังคลิปสปอยซีรีส์เรื่องอะไรต่อไป ก็ฝากแนะนำกันเข้ามาด้วยละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป